สวัสดีค่ะ Sueching ค่ะ ช่วงนี้มีเสียงบ่นกันหนาหูมากเลยนะคะ ว่าอยากจะไปเที่ยวต่างประเทศอีกครั้ง แต่ว่าในเมื่อเรายังไม่สามารถบินไปต่างประเทศได้ตามปกตินะคะ เทคโนโลยีที่เรามีอยู่อย่างเทคโนโลยี Virtual Reality หรือว่าโลกเสมือนจริง ที่ทำให้เราสามารถเที่ยวเสมือนจริงได้ก็ยังเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะคะ วันนี้เราจะไปดูกันว่าคนที่ใช้ VR ในการเที่ยวเสมือนจริงเขาทำยังไง แล้วก็มันตอบโจทย์ได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ ถึงเราจะไม่ได้อยู่ในช่วงล็อกดาวน์กันอีกแล้วนะคะ แต่ว่าการเดินทางไปต่างประเทศแบบอิสระเสรี ที่นึกอยากจะบินไปไหนก็บินได้อย่างคล่องตัว ก็ยังไม่กลับมาเหมือนเดิมค่ะ คนจำนวนหนึ่งทั่วโลกที่คิดถึงการไปเที่ยวใจแทบขาด ก็เลยหันไปพึ่งเทคโนโลยี Virtual Reality หรือว่า VR ที่สร้างโลกเสมือนจริงขึ้นมา ให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าเราไปยืนอยู่ในสถานที่นั้นจริง ๆ ค่ะการใช้ VR ทำให้เรารู้สึกเหมือนกับตัวเราเองไปอยู่ในสถานที่อีกแห่งที่อาจจะไกลโพ้น แต่ว่าตัวจริงของเราอาจจะยังนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่น ไม่ว่าจะไปดูแสงเหนือที่ไอซ์แลนด์ ไปชมสัตว์ป่าในอุทยานของแอฟริกาใต้ ไปมาชูปิกชู หรือว่าไปเที่ยวป่าดิบชื้นในบอร์เนียว ทั้งหมดนี้นะคะก็สามารถทำได้เพียงแค่มีแว่นสวมศีรษะ และแอปพลิเคชันที่รองรับเท่านั้น ซึ่งทั้งหมดที่ว่ามานี้ก็มีราคาที่ถูกลงทุกวันทำให้เข้าถึงได้ง่ายขึ้นค่ะ นักพัฒนาแอปในรูปแบบ VR ได้เห็นสถิติตัวเลขว่ามีความสนใจในการใช้งาน VR เพื่อท่องเที่ยวแบบเสมือนจริงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ นับตั้งแต่เกิดการระบาดของไวรัสขึ้นมา ทุกๆเดือนจะมียอดผู้ใช้งานใหม่ๆเพิ่มขึ้น ยิ่งอุปกรณ์เหล่านี้ใช้งานง่ายขึ้นจนแทบไม่ต้องเรียนรู้อะไรมาก ก็เป็นเรื่องง่ายเลยค่ะ ที่เราจะชักจูงให้สมาชิกคนอื่นๆในครอบครัวได้หันมาทดลองใช้กันนะคะ นักพัฒนาเล่าว่าหนึ่งในกลุ่มที่นิยมใช้งาน VR ไปเที่ยวเสมือนจริงมากขึ้นก็คือลูกหลานที่ซื้อ VR ให้ผู้สูงวัยในครอบครัวได้ลองใช้ เพื่อให้พวกเขารู้สึกหายเหงา และได้เชื่อมโยงเข้าหาคนอื่นๆที่อาจจะอยู่กันคนละซีกโลกเลยก็ได้ค่ะ การท่องเที่ยวทั่วโลกนะคะได้รับผลกระทบอย่างหนักจากการที่คนไม่สามารถกลับมาบินได้ตามปกติค่ะ VR ก็เลยเข้ามาทดแทนการท่องเที่ยวไปในช่วงนี้ก่อนนะคะ แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่ VR สามารถทำได้นะคะ ก็คือการที่ให้เราได้ทดลองไปเที่ยวแบบเสมือนจริงดูก่อนค่ะ เพื่อดูว่าเราชอบมากแค่ไหนนะคะ ถ้าหากว่าเราลองไปเที่ยวเสมือนจริงแล้วชอบ ก็ค่อยเริ่มต้นเก็บเงินก่อนที่เราจะแพ็คกระเป๋ากลับไปบินได้หากว่าน่านฟ้ากลับมาเปิดตามปกติค่ะ สำหรับตัวเลือกของแว่น VR ในท้องตลาดก็มีมากมายเลยนะคะ ตั้งแต่ Oculus ของ Facebook PlayStation VR ของ Sony หรือว่าจะเป็นแว่น VR อย่างในบ้านเรานะคะ ก็มีแว่น VR ของ AIS ให้เลือกซื้อมาใช้งานได้ ไปจนถึงตัวเลือกราคาประหยัดที่ทำจากกระดาษอย่าง Google Cardboard ซึ่งก็มีแอป VR มากมายที่ให้ดาวน์โหลดไปใช้งานคอนเทนต์ VR ได้ฟรีๆเลยละค่ะ
There's so much that you can get from it. Just feeling like you can travel or feeling like you can go out of your house or feeling like you can interact really in meaningful ways with other people from around the world or friends and family in what feels like a shared physical space.
จริงอยู่ที่ VR ยังฮิตกันหลักๆในอุตสาหกรรมเกมนะคะ แต่ว่าตอนนี้ VR ในรูปแบบเพื่อการท่องเที่ยวก็เก่งกาจแล้วก็สมจริงขึ้นมากๆ จนกลายเป็นตลาดกลุ่มใหม่ที่น่าสนใจไม่น้อย แต่ถึงมันจะเหมือนจริงแค่ไหนก็ยังไม่สามารถตอบโจทย์บางอย่างได้นะคะ อย่างการได้ไปชิมอาหารท้องถิ่น ซึ่งก็ถือเป็นเสน่ห์ของการไปเยือนสถานที่ใหม่ๆ หรือการได้พบปะผู้คนในท้องถิ่นนั้นๆ เพื่อเรียนรู้วัฒนธรรมและวิถีชีวิต แต่ว่าสิ่งที่ VR สามารถทำได้ค่ะ ก็คือการช่วยให้เราเดินชมพิพิธภัณฑ์ได้แบบเสมือนจริงทั้งวัน โดยที่ไม่ต้องไปปะปนกับฝูงชนมากมายเลยค่ะ รายงานของ Global Data ระบุว่าโลกเสมือนจริงอย่าง Virtual Reality และการซ้อนโลกเสมือนอย่าง Augmented Reality นั้น ได้รับความนิยมในบรรดาองค์การการท่องเที่ยว และบริษัทนำเที่ยวทั่วโลกมาตั้งแต่ก่อนโควิด -19 จะระบาดแล้วนะคะ เนื่องจากนี่เป็นเทคโนโลยีที่ช่วยให้เราสามารถทดสอบการท่องเที่ยวได้แบบใกล้เคียงความเป็นจริง จะได้ตัดสินใจได้ค่ะว่าเราจะใช้จ่ายเงินเพื่อไปเที่ยวที่นั่นจริง ๆ หรือไม่นะคะ เชื่อว่าการระบาดของโรคในครั้งนี้นะคะ จะช่วยผลักดันศักยภาพของ VR ที่ใช้ในการท่องเที่ยว ให้กลายเป็นความต้องการที่แท้จริงขึ้นมาได้ มากกว่าจะเป็นกิมมิคเหมือนกับที่ผ่านๆมาค่ะ ทุกคนล่ะคะดูแล้วคิดยังไงบ้างเข้ามาแชร์ความเห็นกันได้ในคอมเมนต์นะคะ วันนี้Suechingลาไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ